บนยอดเขาสูงกว่า 2,400 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล เมืองโบราณ machu picchu ของ peru ตั้งตระหง่านอยู่เหนือหมู่เมฆท่ามกลางเทือกเขาแอนดีส ที่ปกคลุมด้วยหมอกหนา นักท่องเที่ยวมักชื่นชมความงามของซากหิน และสถาปัตยกรรมของอาณาจักรอินคา แต่เมื่อมองลึกลงไปในรายละเอียด นักโบราณคดีบางคนกลับตั้งคำถามว่า อินคาอาจไม่ใช่ผู้สร้างแห่งแรกของที่นี่ หินแต่ละก้อนที่ใช้สร้างกำแพงนั้น มีขนาดใหญ่กว่าคนหลายเท่า ถูกตัดและประกบกันอย่างพอดี จนแทบไม่สามารถสอดมีดเข้าไประหว่างรอยต่อได้ แม้ไม่มีเครื่องมือโลหะหรือปูนซีเมนต์หินก็ยังคงแน่นหนามานานหลายศตวรรษ บางก้อนมีรอยขัดที่เหมือนถูกหลอมด้วยความร้อนสูง ราวกับเทคโนโลยีเลเซอร์ นักวิจัยบางกลุ่มจึงเชื่อว่าโครงสร้างส่วนล่างของเมือง อาจมีอายุเก่ากว่าที่อินคาเข้ามาอาศัยหลายพันปี ในยามเย็น แสงอาทิตย์จะทอดเงาผ่านผนังหินบางส่วน เป็นลวดลายประหลาด คล้ายรูปของมนุษย์หรือสัตว์ที่ไม่เคยมีอยู่ในวัฒนธรรมอินคา เงาเหล่านี้ปรากฏเฉพาะวันคริสมายัน วันที่ดวงอาทิตย์สูงที่สุดในปี ราวกับมีใครออกแบบไว้ให้ตรงเวลาอย่างจงใจ ใครกันที่เข้าใจท้องฟ้าและหินได้ลึกขนาดนั้น หรือ machu picchu อาจเป็นเพียงชั้นบนสุดของสิ่งก่อสร้างที่โบราณยิ่งกว่าที่เราคิด